Santa tell me so what under the tree for me. เบาไปลูกอ๋อ it's too soft, right? Is that okay?
Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Santa,
พี่ไม่อ่านเลยอ่านอ่านอ่านแล้วอ่านแล้ว
letter that I sealed with a kiss. I sent it off and just said this. I know exactly what I want this year. Santa, can you hear me? I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold. Maybe, maybe he'll be
เอาจริงๆอ่ะ การได้มีโยบีสใช่ไหมคะโยจะพูดภาษาไทยบ้างแล้วกัน โอเค guys I'm gonna talk in Thai a bit bit อืมคือว่า อะไรนะ ลืมอ่ะ ให้แต่หมายถึงว่าตั้งแต่โยรู้จักโยบีสอะโยก็ได้รับรู้ถึงความแบบ ถึงการที่มีคนที่แบบมารักเราอะแบบรักเรามากๆอะเพราะปกติแล้วอะไม่เคยมีใครมาพูดกับโยว่าแบบเฮ้ยรักโยแบบรักโยมากเลยนะหรือว่ารักโยคนเดียวเลยนะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบคนนี้แบบเขารักคนอื่นแบบรักพี่ๆคนอื่นแล้วก็แบ่งมาแบบแต่ก็เอ็นดูโยด้วยนะอะไรเงี้ยโยไม่เคยมีคนที่รักโยแบบที่รักโยอะหมายถึงว่าโยเคยมีแต่คนที่รักคนนี้แล้วก็มาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มโยไม่เคยมีคนที่เป็นของโยเองอะเก็ตปะโยเนี่ยโยพูดไทยแล้วพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยเนี่ยมันมีเข้าใจอยู่ไหมที่โยพูดอะแล้ววันเนี้ยโยมีโยบี้เป็นของตัวเองโยก็เลยแบบดีใจแล้วก็ชอบพูดถึงโยบี้ของโยมากๆ Guys, you know what? I am Thai, right? But every time I just talk in Thai, like live streaming or just talking like uh, in front of other, like a lot of people, I don't know why my Thai is not that good. It's like too hard to understand. Christmas tree. <gasps> Lisa อะไรพี่เนตามกลับบ้าน ทุกคนค่ะ คือหนูจะบอกว่าหนูไม่ได้อยู่กับที่บ้านนานมากแล้ว <laughs> ก็เลยแบบเป็นเรื่องปกตินะ เป็นเรื่องปกติ ไม่ต้องเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย Need my Christmas tree.
Only wish this year.
เมื่อกี้หนูพูดภาษาอะไรคะ Philippines. Oh, guys, I really wanna go to Philippines again. You know, the vibe there is so good. Like they <laughs> they are so energetic. Like hype me up all the time. พี่เนมียูเป็นไอดอลจริงเหรอ อยากให้ยูมาไลฟ์ทุกวันเลย ยูก็อยากมา แต่บางทียูก็เผลอหลับบ้าง <laughs> อีกเรื่องนึงทุกคน คือจะบอกว่า เวลายูลบรูปหรือลบ ไอ จี อะ แบบใน oh oh my god I just say the application here okay เวลา <laughs> ยูแบบ เอ่อ archive เอ่อซ่อนรูปบางรูปหรือลบไปอะในแพลตฟอร์มหนึ่งอะ คือจะบอกว่าบางทีอะมันมันมันเกี่ยวกับงานเรา หรือว่ามันอาจจะแค่ไม่มีอะไรแล้วยูก็แค่อยากทำให้มันสวยเฉยๆ เพราะฉะนั้นทุกคนยูไม่ได้เปราะบางขนาดนั้น I'm not that fragile. Like every time that I hide some picture or delete it, it's mean like maybe it's nothing. I just want to do that and it's not depend on my emotion, just I want to do it, or it's involved with my work that gonna happen. That's why, yeah. So don't worry, don't worry. You know, if I'm that fragile, I cannot be here. I may look soft and fragile and a kid something, but I just passed through a lot of things before. Yeah, that's why I can survive. I am a survivor. If I'm that fragile, maybe I cannot like be alive until now, guys. But I know you guys just worry about me and love me a lot. So that's why I really appreciate you guys. เมื่อกี้หนูเออคือหนูจะบอกว่า ใช่ หนูอ่ะอาจจะชอบทำเป็นแง้วแง้วบ้าง หรือว่าดูเด็กบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าหนู หรือว่าดูเด็กบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าหนูอ่อนแอหนูก็คง ไม่มาอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะว่าจริงๆเรื่องที่หนูเจอหลายๆเรื่องมันก็มันก็อลังการงานสร้างอยู่เพราะฉะนั้นแล้วหนูแค่อยากจะบอกทุกคนว่าณตอนนี้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปหนูคือคนใหม่ในแทบจะทุกๆวันหนูเจอเรื่องอะไรมาหนูก็เอามาปรับเอามาพัฒนาเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยหนูค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยยูเป็นลูกหมีมีรักยูยูรักหมี <laughs> คือจะบอกว่าจริงๆยูปกป้องตัวเองได้แล้วก็รวมถึงยูมีคนรอบตัวตอนนี้ที่ดีมากๆเขาปกป้องยูได้ดีมากจริงๆอะไรที่ทุกคนไม่ได้เห็นไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าไม่มีซึ่งบางบางอย่างมันมันยังอ่าบอกไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนใจเย็นๆนะเขาดีใจมากที่เขารู้จักทุกคนแล้วก็มีทุกๆคนนะคะแล้วก็ใช่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงจริงๆ <laughs> คือคือยูนั่งแบบเออยูไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกทุกคนจริงๆว่าแบบไม่ได้เป็นอะไรลูกของทุกคนเก่งกว่าที่ทุกคนคิดเยอะมากจริงโอ้ยทุกคนแล้วก็เรื่องห่วงพี่ฝ้ายเออคือหนูจะบอกว่าในนั้นอะมันเป็นการห่วงเล่นๆในนั้นอะมันเป็นการห่วงเล่นๆจะบอกว่ามันคือการอะไรอะรักทุกคนนะคะเก่งแต่ก็เป็นห่วงอยู่ดีเข้าใจยูเข้าใจความรู้สึกเป็นห่วงฟังเพลงอะไรดีอะ
Ooh la la la,
โอ้ย
ooh la la la. I'ma need to hear you say it out loud. 'Cause I love it when my name slips out your mouth. Love it when you ask her, where's my body?
English. I just saw in English, right? Or Thai? I don't know.
Right before you lace your kisses on me.
Did I just say Thai or English?
Green light, French boy got me tripping. Oh, your skin
And it's always up.
how your kisses
Kisses on your lip. No.
how you know just better.
You know,
French boy got me tripping.
I think
That accent of your
yeah.
accent of
Yeah. Under the Paris twilight, kiss me. On the floor, kiss me. Under the Paris twilight, oh, so kiss me.
But when I saw you, I was like, I like that. Wasn't trying to break, baby, I fought back. But when I heard you say bonjour,
Baby,
I was like, damn.
then I got me tripping. It's always off how you kiss us so you. And you say, baby, I love you. And you say, baby, I love you. จ๋าเมื่อกี้เห็นเป็นไทย โอ้ my god my god สวยรักไหมจ๊ะ เอาเมื่อกี้เห็นเป็นไทย โอ้ my god my god สวยรักไหมจ๊ะ มี Paris Twilight แป๊บนะ เจ็บ เออ ทุกคน มันข่วนอะ ทุกคนเคยใช้อันนี้ป่ะ อันนี้ดีมากเลยอะ มันแบบ อันแรกใช่ป่ะ มันมันจะมีแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็อันที่สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย สาม สี่ มีถึงสี่ใช่ Under the Paris twilight โอ้ยใช่สวยมากเลยอะ โอ้ ลงสิ เกม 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 start
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
วันนี้พี่ไม่เสือสวย
Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me
I want you, baby. Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy.
All you gotta do is just meet me at the
อาปาเจียอาเจียอาเจียรองเท้าไซส์สามสิบเก้าค่ะ ไซส์ยี่สิบสี่จุดห้าเซนติเมตร เพราะบางทีอ่ะเวลาเป็นส้นสูงอ่ะไม่ใส่สามเจ็ดยูก็เลยงงมาก มันขมอ่ะ Want you baby don't you need me like I need you now Sleep tomorrow but tonight go crazy 福州福州见回来吗 Guys, can someone just translate it for me and send it on to Chinese people? To Chinese C O B? I know that a lot of you guys cannot go there. Fuzhou. I don't know. There will be some people to like come 来找我吗？ Hey, no, no. Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. ยังไม่ง่วงเหรอ โอ้ทุกคนเวลาหนูเปลี่ยนมากเราบอกเหรอเล็บเจ็บ หนูนี่แหละจะเจ็บ มันข่วนอะ เพราะว่าเราจะต้องทำให้มัน ไม่คมนะคะ ทุกคนต้องรักษาเล็บกันดีๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันข่วนหน้า นี่เล็บยูน่ารักไหม นี่ เห็นปะ อันเนี้ยมันจะแบบให้มันเป็นแบบชายนิวเห็นปะ สมมติใช่ปะ เราแบบ เนี่ยทุกคนเห็นปะ มันจะชาย มันสวยนะ นี่มันจะแบบ เห็นปะ วิ้งวิ้งอ่ะ มันเป็นแบบชายนิว หนูไม่ต้นคริสต์มาสยังฝุ่นเยอะ น้องแพ้ฝุ่นนะจี ทุกคนเดี๋ยวน้องจะไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะวันที่ยี่สิบสี่นี้มาเจอกันนะ พญานาค ฝั่งใต้ จะมาเจอยู่ไหม งงดิ งงอะติ ยูรู้ ยูเห็น ยูอ่านมา ยูอ่านมาเยอะมาก น้องเห็นหมดนะ <laughs> มามี่บอกว่า ให้พูดว่าฝั่งใต้เท่านั้น ฝั่งใต้เท่านั้น Guys, if you guys just translate in on that part, it's nothing, babe. I just saw something on some application and I just read that. <laughs> เมื่อวานก่อนน้องกดเข้าสเปซใช่ไหม แล้วน้องลืมกดแบบปิดไม่ให้เห็นอะ เขินเลยกดออกแทบไม่ทันตกใจหมดเลย <laughs> แล้วยังคุยอะไรล่ะ ขอฟังด้วยได้ไหม ขอฟังด้วยได้ไหม คุยอะไรกันจ้า คุยอะไรกันอยู่จ้า <laughs> ลูกไงลูก ลูกมี ลูกมีขอฟังด้วยได้ไหมจ้า ได้ไหม ลูกไงลูก ลูกมี ลูกมีขอฟังด้วยได้ไหมจ้า ได้ไหมจ้า ทำอะไรกันอยู่ คุยอะไรกัน วันนี้ทำไมน้องนอนดึก เพราะว่าน้องเพิ่งกลับมา แล้วน้องก็อยากมาไลฟ์คุยกับทุกคน แต่เดี๋ยวจะเป็นหาอะไรกินก่อน หนูกินแอนตี้ อ่า แบรนด์แบรนด์หนึ่ง หมายถึงแบรนด์ pretzel แบรนด์หนึ่งถูกไหม เห็น เห็นหมดแหละ เห็นหมดแหละ แต่หนูไม่มั่นใจว่า ว่ามีใครบ้างนะ เพราะว่าแอปที่หนูแบบชอบส่องแล้วก็ดูอ่ะ มันจะ มันจะขึ้นอยู่แอปเดิม แอปเดิมๆที่แบบแท็กหนูอะไรเงี้ย ที่แบบเป็นชื่อแบบ บางทีไม่แท็กมันก็ขึ้น หรือไม่หนูก็จะกด search หา แล้วหนูก็จะนั่งอ่านยามเช้าว่าเขาพิมพ์อะไรถึงหนูบ้างแบบทุกคนพิมพ์อะไรถึงหนูบ้างแบบ ในอันเนี้ยคือหนูอะชอบดูว่าใครอะแบบบอก morning หนูอะไรเงี้ยแบบ morning นะ good night นะ หนูแบบชอบชอบอ่านมากเลย <laughs> รู้สึกว่าโอ๊ยมีคนแบบมีคนคิดถึงเราด้วย แบบดีใจอะชอบอ่านมากเลยถึงแม้มันจะดูเป็นอะไรที่แบบเออเป็นโพสต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าโยอะชอบอ่านชอบดูชอบเข้าไปดูว่าแบบมีคนบอกรักไหมชอบเออโยชอบถามคนอื่นว่ารักโยไหมอะไรเงี้ยไม่รู้เป็นไร แต่ก็เป็นว่าโยรักทุกคนนะเดี๋ยวโยต้องไปแล้วนะคะ